จับโป๊ะ บอลกัมมัญญ์ กลางโหนกระแส เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่มีดารานักแสดงเข้ามาเอี่ยวค่อนข้างเยอะ และก็ได้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเมื่อกลางดึกเมื่อวานนี้นะคะ เพจรวบรวมผู้เสียหาย ก็ได้มีการเผยรายชื่อออกมาอีก ซึ่งหนุ่มบอลกัมมัญญ์กรมแก้ว ก็เป็นอีกคนหนึ่งคนค่ะ ที่ถูกอ้างถึงและมีชื่อเอี่ยว รวมถึงถูกโยงว่าเป็นลูกข่ายของกระทิงขุนณรงค์ และยังมีลูกข่ายของตัวเองอีกด้วยสำหรับกรณีแชร์ forex ทรี ดี ล่าสุดในเที่ยงวันนี้ค่ะ นักแสดงหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ พร้อมด้วยบอลกัมมัญญ์กรมแก้ว ได้เดินทางมาที่ช่องสาม เพื่อเตรียมเข้าสู่รายการโหนกระแส โดยสีหน้าของทั้งคู่ก็มีความตึงเครียดนะคะ แต่ก็ยังคงยกมือไหว้สวัสดีกองทัพสื่อมวลชน เมื่อนักข่าวถามว่ามีความเครียดอะไรไหม กระทิงตอบว่าขอพูดในรายการที่เดียว แต่กับคำถามต่อมาที่ถามว่า ยืนยันว่าไม่ได้เป็นพ่อคายของ forex ทรี ดี ใช่ไหม เจ้าตัวไม่ตอบ และเดินทางขึ้นตึกไป และหลังจากโหนกระแสได้ออกอากาศไปในวันนี้ ทางด้านบอลกัมมัญญ์ก็ได้ชี้แจงออกมาว่า ตนไม่ใช่พ่อคายอย่างแน่นอน เป็นเพียงเห็นทางกระทิงขุนณรงค์กำลังเล่น และเห็นว่าได้เงินจริงอย่างที่กระทิงกล่าวอ้าง จึงทำให้มีความสนใจและลงทุนเล่นในเวลาต่อมา และทางด้านบอลก็ไม่ได้มีส่วนรู้จักกับทางนายอภิรักษ์ แต่ที่เห็นมีรูปไปกินข้าวด้วยกัน ก็เป็นเพียงการชักชวนต่อมาจากเพื่อนในกลุ่ม จึงทำให้ได้ไปกินข้าวกับอภิรักษ์ และยืนยันอีกครั้งว่า บอลกัมมัญญ์และกระทิงขุนณรงค์เป็นผู้เสียหายในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นพ่อข่ายแต่อย่างใด ยินดีรับผิดชอบแม้ต้องออกจากวงการบันเทิง หากมีผู้เสียหายมาเรียกร้องทางบอลและกระทิง แต่สังคมก็สามารถจับโป๊ะได้กลางโหนกระแสค่ะ ว่าไม่ยอมพูด keyword ว่าชวนคนอื่น คือเห็นเลยว่าศึกษาข้อกฎหมายต่างๆ บทพูดต่างๆ คือเตรียมมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาพยายามพูดว่าคนอื่นมาถามเอง ขอเล่นตามเอง มีใครบ้างอยู่ดีๆ เดินไปถามเพื่อน ว่าแกแกตอนนี้เทรดอันนี้อยู่ใช่ไหม ถ้าเราไม่เอ่ยบอกเพื่อนไปก่อนว่าเราเทรดอันนี้อยู่ และมันไม่แปลว่าชวนยังไง บางก็ว่ามีเวลาเตรียมตัวมาหลายวันและมีคนช่วยด้วยแหละ ต้องจำยอมมาออกโหนกระแสเพราะกระแสสังคมบีบ บวกข่าวด้วย และแน่นอนถ้าใครจะมาออกรายการนี้คุณต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะ